อะไรที่เราคิดว่าทำได้เราก็ทำลงมือ
10.7 คาดว่าแรงม้าติดตัวมีประมาณเท่าไหร่ครับนนท์
400 ไปปลายพี่
400 ปลายๆ
ใช่ครับ
ความเร็วท้ายเป็นไงครับ
ความเร็วท้ายคันนี้วิ่งอยู่200นิดๆ202
ในระยะ 402 เมตร
402 เมตรของ5พี่
ดูครับเพื่อนนะฮะนี่คือจริงๆแล้วท่อนล่างนนแจมแล้วเป็นคอมทั้งแทบทั้งตัว
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพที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 โช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้ เสื้อสติกเกอร์ หมวก พร้อมจำหน่ายของแท้ใน inbox เท่านั้น
แค่วุ้นแค่วุ้นแค่วุ้นวงการต้องบอกเพียวสูงโลกแห่งความเร็วสิ่งสุดใจไม่มีใครเทียบแค่วุ้นวงการสุดยอดกระจอมมอเตอร์สปอร์ต
เจ้าของเคยบ่นไหมว่าสีเนี่ยมันจะยังไงแบบไหนเนี่ย
ก็ผมคุยกับเขาว่าผมถ้าเกิดผมส่งแชมป์ให้เขาได้ผมจะเอาไปทำสี่ไม่รู้เขาจะปล่อยงบทำสี่
ดูฮะ สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่กับพิวแค่วุ่นการครับ ด้วยความที่ว่าเป็น KB ที่เรียกได้ว่าเร็วสุดในเมืองไทยในรุ่นโปรครับวันนี้เลยเอามาให้ติดตามกันและรวมถึงยังมีรถบ้านยามาที่เร็วสุดประเทศด้วยทำสถิติเวลาสุดแต่เวลาเป็นยังไงผลงานถูกใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวนี้มาคุยกับเขากันและรวมถึงพามาดูรถบ้านสวยๆงามฮะในรูปแบบปั๊มสายและน้องนนท์ก็อยู่ตรงนี้ครับ
ครับครับพี่สวัสดีครับ
เนื้อหอมช่วงนี้เนื้อหอมเนื้อหอมป่ะ
ปกติพี่
ปกติสถิติประเทศไทยในส่วนของรถบ้านไม่ว่าจะเป็นรถโปรแล้วก็ยางบางเนี่ยน้ำสาย
ครับ
นนท์เอาจนได้ถูกต้องไหม
ครับพี่
ไม่ได้ผิดคำพูด
ไม่ก็ไม่ผิดครับพยายามตลอด
พยายามตลอด
ครับผม
นนท์ครับวันนี้พามาดูวันนี้อาจจะเรียกได้ว่าบรรยากาศเรียกว่าชิวๆเลยยามเย็น
ครับ
KB ลำนี้อยากให้ดูมากเลยของใครครับ
คันนี้ของพี่เด่นระยอง
พาไปดูหน่อยดิ พี่เด่นระยอง
ครับ
แล้วเขามาดูรถบ้างไหมเอาตรงก่อน
ไม่ค่อยได้มาครับ
ทิ้งรถไว้นี่เลย
ทิ้งรถไปเลยเรา
นี่คือรถลูกค้า
รถลูกค้าครับ
นี่ครับเพื่อนนะ ให้ดูฮะนี่คือ body KB ใส่ยาง Hoosier ฮะและก็มีน้องหมา ต้อนรับเห่าประจำนนท์ครับสถิติ
ครับ
KB เป็นไงบ้าง
สถิติเวลาคันดีใช่ไหมพี่คันนี้วิ่งอยู่
ใช่ครับ
10.7 ในรุ่น Pro Direct ครับของ 5 เร็วที่สุดในรุ่นการแข่งขันครับ
เร็วที่สุดไหมจริงๆแล้ว เร็วที่สุดในการแข่งขัน
ใช่ครับ
10.7
10.73 ครับผม
และด้วยความที่ว่าตัวเจ้าของรถเขามีความคาดหวังกับสถิติตรงนี้ไหมครับมากน้อยแค่ไหนหรือยังไง
เจ้าของรถก็เข้ากันแล้วแต่ผมละพี่เราก็เล่นด้วยกันแล้วก็ ก็คือพัฒนาไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแหละพี่
พัฒนาไปด้วยกัน
ใช่
โอ้โหดูเพราะจริงๆแล้ว body คันนี้อยู่กับนนท์นานมาก
นานครับนานครับก็คือเริ่มเล่นตั้งแต่รุ่นโบ3,000สมัยก่อนเลยพี่ ใช่
อารมณ์ไหนครับมันถึงมีไก่ปรับเปลี่ยนมาขึ้นโบใหญ่แล้วก็สี่เวลา 10.7 ครับนนท์
ก็คือเราเล่นด้วยความชอบใจรักก่อนเลยเราก็เล่นตั้งแต่รุ่นเล็กเรามีโอกาสทำเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ได้ลองได้ทำมันขยับรุ่น
ขยับรุ่น
ใช่ครับขยับรุ่นวิ่งครับ
เรียกว่าพัฒนามาโดยตลอด
ใช่ครับ
นนท์ครับงั้นมาเข้าเรื่องในส่วนเครื่องยนต์ให้พี่หน่อย
ครับพี่
นี่ครับเพื่อนนะให้ดูครับเจ้าคุณปู่ลำนี้ครับรหัสเครื่องเป็นตัวไหนยังไงครับสำหรับ KB
รหัสเสื้อสูบก็เป็นพวกดากอนทั่วไปแต่เขาเวียงเป็น
อ่าฮะ
4JG
เป็น 4JG
ใช้3,100พี่
คือ 3001รายละเอียดสเปคการจัดทำเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ ลูกสูบก็พวกคอมมันเร็วพี่การซิ่งของคอมมันเร็วพวก
คุยกันตรงๆเลยใช่ไหม
ใช่พวกฝาก็เป็นวาล์วใหญ่อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นพวกแคม
อือฮึ
พวกนั้นแหละพี่ประมาณนั้น
ก็เรียกว่าใส่เต็มในรูปแบบของนนท์กำแพงแสน
มันก็ ค้นหาเต็มที่ประมาณนั้นครับอะไรที่เราคิดว่าทำได้เราก็ทำลงมือ
อืม 10.7 คาดว่าแรงม้าติดตัวมีประมาณเท่าไหร่ครับนนท์
400 ไปปลายพี่
400 ปลายๆ
ใช่ครับ
ความเร็วท้ายเป็นไงครับ
ความเร็วท้ายคันนี้วิ่งอยู่200นิดๆ202
ในระยะ 402 เมตร
402 เมตรของ5พี่
ดูครับเพื่อนนะฮะนี่คือจริงๆแล้วท่อนล่างนนท์แจมแล้วเป็นคอมทั้งแทบทั้งตัวแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
เทอร์โบนี่เป็น 08โครงหลังเบอร์อะไรครับนนท์
08พี่ 60ครับ
60ท่อไอเสียนี่ไปลงไหน
3 นิ้วออกแกมพี่
3นิ้วออกแก้ม
ใช่
เด่นตะงานชูช่อนี่คือ
<laughs> ท่อเป็นเกตพี่
ท่อไวเกตยิงกันไฟออกนี่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
นนท์ครับงานอินเตอร์สวยๆล่ะ
อันนี้งานอินเตอร์ของพี่เก่ง
เก่งไหน
อินเตอร์ซิ่งราชบุรี
อ๋อนี่ฮะแล้วก็ท่อร่วมของต้นเต็บเทพ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
งานระบบน้ำมันเป็นไงครับดูสิ
ก็ของพี่เก่งครับ
เหมือนกันเลย
ใช่ครับ เก่งอินเตอร์ซิ่งราชบุรี
เลกูเลตถัง A
ใช่ครับ
หัวฉีดเบอร์อะไรงานใครครับ
หัวฉีดผมใช้ของคอมมันเร็วอะพี่ของฟิลเทคอะ
ของฟิวเทค
ใช้เอามาประยุกต์ใช้
แล้วชุดปั๊มมาเป็นไงบ้าง
ปั๊มของน้าไพฑูรย์
เป็นไงกี่มิลยังไงครับแจงนี้
14 มิลพี่
เป็นปั๊มใหญ่
ลูกปั๊มใหญ่
ลูกปั๊ม 14
14 มิลครับใช่ครับแต่ปั๊มหัวฉีดอะก็น้าไพฑูรย์ดีเซลอะเขาเซ็ตมาให้ครับแต่หัวฉีดอะเราก็ทดลองหาคือซื้อมาลองอะไรว่าง่ายๆพี่
รายละเอียด เป็นยังไง แล้วมันก็ใช้ได้
ก็ใช้ได้มั่งไม่ได้มั่งพี่
<laughs> มึงพูดยังไงว่าใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง
<laughs> มันมีหลายเบอร์เลยพี่
อ๋อหาอยู่
หาต้องหาครับ
วิ่งด้วยเกียร์อะไรครับนนท์คันนี้
OS พี่
OS
OS D-Max
ชุดคลัตช์อ่ะ
ชุดคาร์ดก็เป็นของพี่ตั้มคัตติ้ง
เป็นตั้มคลัตช์ บอกได้ไหมยางใหญ่ๆแบบนี้เฟืองท้ายต้องเพิ่มต้องลดมากน้อยแค่ไหนหรือยังไงสำหรับคันนี้
คัน นี้ผมวิ่งเฟืองท้ายอยู่ 3.3
33
ใช่เพราะว่าแต่มันวิ่ง4เกียร์เพราะว่าเฟืองท้ายมันยาวก็คือผมไล่รถบ้านตอนแรกอยู่ ยางบางแต่พอเราเปลี่ยนยางวิ่งก็คือว่ามันออกได้อะไรได้ก็คือว่าวิ่งเท่านั้นเลย
เพื่อนๆหลายคนก็คงสงสัยครับนนท์ด้วยความที่ว่าเป็นปั๊มสายแบบนี้ชุดเกียร์เป็น
ครับ
OS
ครับผม
ลักษณะการขับขี่ช่วงออกนี้ออกเกียร์อะไร
ออกหนึ่งครับ
ออกหนึ่ง
ครับ
วิ่งสุดเกียร์4เข้าเส้นหรือยังไง
ลากสี่เขาเซนพีเกียร์ห้ามันไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่า ถ้าบวกกับเฟืองท้ายมันคือมันยาวไปใช่แต่เราต้องการวิ่ง4เกียร์เพื่อต้องการการเบ้าเกียร์ให้น้อยที่สุด
อ่าฮะ
ใช่
โอ้เข้าใจแล้วเพื่อนๆฮะรถคันนี้เห็นบอกว่าไฮไลท์มาอยู่ที่ช่วงล่างด้วยนนท์ไล่เองเซตเองนนท์ครับรถคันนี้ 60 ฟุตเป็นยังไงบ้างพามาดูช่วงล่างด้วย
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม คันนี้เป็น A-arm เดียวพี่ช่วง60 ฟุต 1.4 ของ5
14ของ 5ว้าวช่วงล่างเป็น
ครับผม
Racetrac ถูกไหม
โช้ค Racetrac ครับ
เป็นกี่ระดับตัวนี้จำได้ไหม
ปรับ 12
ปรับ 12
ครับผม
ภาพหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าใช้งานได้จริง
ก็ใช้งานได้จริงพี่
แข่งขันได้จริง
ใช่ครับ
60 ฟุต 1.4
1.4 ของ5พี่
ของเขาดีจริงไหมตรงๆใช้ได้เลย
<laughs> ดีครับ ผมไล่เวลา60ฟุตลงก็โช้คตัวนี้ก่อนใช่ครับ
ชัดเจนเลยกับ Racetrac
ใช่ครับ ใช่ครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมด้วยแต่ผมใช้จริง
รถบ้านใส่ได้ นี่เป็นไงเอ้าพี่กบนี่นะน้องบอกผมใช้จริงแล้วลูกค้าใส่ก็คือวิ่งตามนี้เลย
<laughs> ครับ ครับ
ด้วยความที่โอเคมันใช้ได้เลย
ใช่ครับ
นี่เลยหม้อน้ำวางท้าย ถูกไหม
ครับผมครับผม
และไอ้ฝาเฝออะไรโผล่มานี่คืออะไร
อันนั้นถังน้ำมันพี่
อ๋ออยู่ตรงนี้
เติมถังน้ำมันครับ
เจ้าของเคยบ่นไหมว่าสีเนี่ยมันจะยังไงแบบไหนเนี่ยฮะ
ก็ผมคุยกับเขาว่าผมถ้าเกิดผมส่งแชมป์ให้เขาได้ผมจะเอาไปทำสีเนี่ยไม่รู้เขาจะปล่อยงบทำสียังไม่รู้
ดูฮะ ใช่ปะลอกเป็นแผ่นเลย นี่ครับเพื่อนครับนี่คือในส่วนของ KB วิ่งรถโปรเวลาระดับเรียกว่าหัวเมืองไทยอะตรงๆ
<laughs> ครับ ครับผม
10.73 นี่ฮะวิ่งด้วยยาง Hoosier
ครับ
นี่เลยฮะแล้วก็ล้อเวลตามนี้
ครับ
รายละเอียดรถก็เป็นของพี่มะเด่น
ไม่เล่นระยองพี่
ระยองภายในขอดูหน่อยครับ
ครับ ภายในก็
นี่ให้ดูมันเจาะเลยฮะสาย KB ต้องดูนะ
รื้อปกติพี่
ดูฮะ
<laughs> อะไรรื้อได้เรารื้อหมดเลยเพราะว่า
นนท์
รถมันต้องเบาพี่
อ้าวรุ่นนี้ไม่ช่างเหรอวะ
<laughs> คือมันด้วยความที่ว่ามันหนักหรือไม่มีอุปกรณ์คาร์บอนนะพี่ มันก็ยังแบกในรุ่นกติกาเดียวกันอยู่ ใช่กติกาเขาช่างตัน150อันนี้ก็อยู่ประมาณรวมๆเกือบตัน3ครับ
โอ้โหนี่ฮะเพื่อนนะไฮไลท์จุดเด่นเลยให้ดูกับ KB คันนี้ครับ
ครับ
ผมจริงๆผมชอบมากทรงมันน่ากลัวมากฮะโอ้นนท์ดูดิดูยางกับตัวนนท์นี่ฮะเนี่ยไล่กันเลยฮะ KB ฮะดูฮะโอเคนนท์
ครับ
แน่นอนเจ้า TFR ลำนี้เหมือนกันรถบ้านยางบาง
ครับผม
เจ้าเรียกว่าเนื้อหอม
ก็จังหวะมา ลงอันนี้พอดีจริงๆผมก็ไล่ทั้ง3คันแหละ
อ่าฮะ
ครับผม
เจ้าเรียกว่าเนื้อหอม
ก็จังหวะมา ลงคันนี้พอดีจริงๆผมว่าไล่ทั้ง3คันแหละก็คือ KB แล้วก็
อ่าฮะ อ่า
D-Max ผมแล้วก็ TFR ของพี่ได้ก็คือไล่เวลาแบบเบียดกันแต่ว่า60ฟุต
อ่าฮะ
ของรถผมหรือรถพี่เด่นเนี่ย
อืม
ในรุ่นยางบางเนี่ยผมมองว่ามันยังมีจุดที่ต้องค้นหา
อืม
แล้วบวกกับว่าผมทำช่วงล่างคันนี้ทิ้งไว้ก็เลย ลองคันนี้ไปไล่ดูอีกสักวันซ้อมอะพี่
อืม
ซ้อมเลยทีนี้มันพอเห็นตรงเราก็เลยคันนี้เลย
อืม
ใช่บวกกับว่าเราก็ต้องการส่งถึงฝันให้เจ้าของรถด้วยแชมป์งานใหญ่อะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ เจ้าของรถคือใครฮะ
คันนี้เป็นพี่ใต้อยู่นครปฐมนี่แหละครับ
นี่ฮะเพื่อนนะ
ช่างใต้แอร์อะไรพวกนี้แหละครับทำแอร์รถยนต์แอร์บ้าน
นี่ฮะดูฮะดูทรงแล้วก็สวยมาก TR ลำนี้ครับสถิติก็อย่างที่บอกฮะเพื่อสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกเพราะว่าน้องนนท์เองก็บอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกได้ว่าพัฒนาต่อยอดจากรถแข่งที่เขาทำ4ประตูของเขา
ครับ
นี่ฮะหน้าตาของเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้เลย นี่ฮะสเปคไส้ในคงไม่ต้องบอกคงไม่หนีกันกับ KB
ไม่หนีครับพี่
ใช่ไหมนนท์
ใช่
และนนท์ก็เอาเลข 10.9 จนได้
4.9
ในสเต็ปยางบาง
ครับผม
โอ้โหประทับใจมากตรง
ก็ประทับใจพี่มัน
ปลดล็อกไหม
ก็เราก็หวังเลขนั้นไว้พี่ทำลายสถิติตัวเองอะไรงั้นพี่
แข่งกับตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อกี้เดินย้อนมาหน่อยเห็นมีรถบ้านนึงเข้ามาด้วย
ครับผม
คันนู้นเหรอ
คันนั้นเป็นรถลูกค้ามาทำพี่
เพื่อนลองดูก่อนครับอ๋อนี่ฮะนี่คือมาจากสระบุรีเลย
<laughs> สระบุรีครับเตรียมส่งงานพรุ่งนี้ละ
นี่ฮะโอ้โหดูงานอินเตอร์ฮะ
ครับ
เต็มระบบจากพี่เก่งแน่นอน
อันนี้พี่เก่งอินเตอร์ซิงพี่
ดูฮะดูรอยควันนะทุกสิ่งอย่างครับงบประมาณเยอะไหมครับสำหรับคนนี้ที่มาทำกับนนท์ทำอะไรบ้าง
ก็ถ้าเกิดมีถ้ามาเดิมๆทำเครื่องแนวออกเครื่องซิ่งหน่อยแล้วก็มีชุดเทอร์โบอินเตอร์ปั๊มหัวฉีดเกียร์คลัตช์เฟืองท้าย
อือฮึ
ก็รวมๆแผ่นเหมือนกันพี่
รวมแสน
ใช่ครับเครื่องมันเป็นเครื่องอะไรซิ่งมันก็ไปหลายหมื่นแล้วพี่
อืม
ใช่ครับ
นี่ฮะลองดูฮะนี่ฮะเรียกได้ว่าเหมือนได้รถใหม่กลับไปอะคุณตรง
ใช่ครับ
ถูกไหมนนท์ไอ้คันข้างหน้านั่นล่ะสายย่อนั่นคือรถใคร
คันนั้นเป็นพี่
<laughs> เออ
เขาไปเขาเรียกว่าไงเขาไปเล่น
ไหน
midnight ที่สนามของห้า
จริงป่ะ
ใช่แล้วเขาน่าจะกระเดื่องหักแหละ
เออ
ก็คือแบบพังมาเขาก็เอามาให้ผมทำบวกกับว่าเขาไปเจอผมที่ของห้างไงเขาก็เลยเอามาให้ผมทำเลยอะไรเงี้ย <laughs> ใช่พี่
เออ L 200 ถุงลมด้วยเห็นบอก
ใช่
กระบะเรียกว่าตัดกันยับเลย
ครับ
หาสรรหาพวกแต่ละคนนี่นะอ้าวนนท์ขอไปดูหน่อยว่าโปรเจกต์รถโปรเป็นไงบ้างเอาคร่าวๆทิ้งท้ายพี่หน่อยได้ไหม
<laughs> ครับผม ครับครับพี่
เพื่อนฮะลองดูฮะเพราะว่าผมเองก็เมื่อปลายปีก็เพิ่งจะมาหาน้องเหมือนกัน
พี่พิวต้องมาทางนี้พี่
จ๋า ต้องเข้านู้นเหรอ
งั้นเข้าไปได้ครับผม
อ๋อโอเคได้ เดี๋ยวเบบีก็จะคลอดด้วยฮะน้องนนท์นะ เออรู้แล้วไม่ต้องเข้า
<laughs>
นี่ฮะ ก็ยังจอดอยู่ตรงนี้
ครับก็เดี๋ยวเตรียมลุยแล้วพี่เพราะว่าผมตั้งใจอยากจะให้รถบ้านมันลงเลข10
อืม
10 ก้อนอะไรอย่างเงี้ยพี่10.9 งานใหญ่งานแข่งเนี่ยครับ
อืม อืม แล้วก็เอาจนได้แล้ว
ได้ครับ
ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องเหนื่อยแล้วไปเหนื่อยกับรถโปรแทนหลังจากนี้
ใช่พี่ ครับครับก็ ก็เหมือนเราได้รับโอกาสจากนายทุนเงี้ยเราก็ทำให้มันดีที่สุดครับพี่
พี่เป็นกำลังใจให้นะเพราะว่านนท์เองก็คำพูดหลายๆอย่างที่นนท์เคยพูดกับพี่และนนท์ก็เอามาจนได้
ครับ ครับ
ในหลาย ๆ ส่วนซึ่งน้องเองเขาผ่าแรงกดดันหลายเรื่องมานะฮะนนท์ครับเพื่อนๆบอกว่าผมมีปั๊มสายอยากจะให้พี่นนท์ช่วยดูแลแก้ไขหรือเอารถมาทำกันใหม่หรืออยากจะมีโปรเจกต์อะไรติดต่อช่องทางไหน
ครับ ก็ ติดต่อช่องทางก็คือ Facebook อู่ช่างนนท์กำแพงแสนพี่แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะปรึกษาได้แล้วก็แต่โทรดีกว่าเพราะว่าเราพิมพ์กันอย่างเงี้ยเรานานกว่าจะเข้าใจกันโทรก็คือรู้เรื่องเลยอะไรเงี้ย 085 265 1561ครับ
ครับ ชัดเจน
ครับ
ได้ตลอด24ไหม
ก็ ตลอด24พี่แต่ว่าถ้าเกิดหลับก็เช้าก็โทรมาโทรกลับอะไรเงี้ย
กระตุ้นผมหน่อย นี่เพื่อนนะพามาดูผลงานครับกับเรียกได้ว่าเป็นสถิติประเทศไทยในรายการที่เรียกว่ามีการการันตียอมรับอยู่แล้วนะฮะซึ่งนนท์เองเขาก็ทำให้ผมเห็นแล้วหลายๆเรื่องที่น้องเขาทำนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ครับทุกๆช่องทางเพจวงการแล้วก็รวมถึงตัวน้องด้วยคอมเมนต์สุภาพครับทุกอย่างดีเองขอบคุณครับน้องนนท์ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ได้เวลาไปลุยรถโปรแล้วใช่ไหม
ครับ
Are you ready?
You and I know you ain't about that life.
Drop with me now. Drop with me now. Drop with me now. Drop with me now.
ทุกปัญหาเรื่องงานอุบัติเหตุให้เราเป็นคนดูแลนะคะ